ในงานวิจัยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเด็ก ๆ ที่ได้ ได้เรียนรู้แบบเนี้ยครับเขาอะจะมีกระบวนการสร้างภาพในหัวแล้วผลการเรียนของเขาก็จะเก็ตมากขึ้น
ค่ะ อืม
เข้าใจมากขึ้นเลย อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
พอคุณครูสอนอย่างเงี้ย มันทำให้เวลาเราไปสอบท่องอย่างเงี้ย เราก็แบบทำมือไปด้วยโดยที่แบบ เออ เออ บางทีเรานึกไม่ถึงเหมือนกันว่า ว่า อ๋อ จริง ๆ มันทำให้เราช่วยจำได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันก็จะเกิด เกิดภาพในหัวแล้วเด็กเขาก็จะ
อืม
จะเข้าใจมากขึ้นได้ดีขึ้น
อืม
แล้วก็เขาก็จะเอาไปต่อยอดได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง
ห้า
<clears throat>
สี่ สาม สอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการห้องพักครู พื้นที่พักใจของครูไทยด้วยกันค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับจี้นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะคะ ก่อนอื่นเลยอยากให้คุณครูเนี่ยลองย้อนนึกกลับไปตอนที่คุณครูเป็นนักเรียนนะคะ ว่าเคยเจออาจารย์หรือคุณครูบางท่านไหมคะ ที่พอเดินเข้ามาในห้องเรียนแล้วเนี่ย เวลาเราทำอะไรอยู่ทุกอย่างเราก็จะต้องแบบหยุดทำทุกอย่างนะคะ แล้วก็ฟังอาจารย์ท่านนั้น หรือว่ามองหน้าอาจารย์ท่านนั้นนะคะ เนี่ยแหละค่ะจะเป็นประเด็นที่เราจะหยิบยกกันมาคุยกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของภาษากายนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่อาร์มนะคะวันนี้อยู่กับพี่อาร์มค่ะ
สวัสดีครับ ผมเนติสิทธิ์ ปฐมกาลบุตรนะครับ หรือว่าครูอาร์มนั่นเองนะครับ ก็เคยเป็นทั้งคุณครูเอกชน คุณครูรัฐบาลด้วยนะครับ มานานแล้วเหมือนกัน ประมาณ สี่ร้อย กว่าปี <chuckles> นานไปครับประมาณ
อ๋อ แอบนานนะคะ
สิบ กว่าปีครับผม
นานจริงค่ะ ก็วันนี้อยากจะชวนพี่อาร์มนะคะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นในวันนี้ก็คือเรื่องของภาษากายนั่นเอง จริงๆภาษากายมันเป็นภาษาสากลอยู่แล้วเนาะที่เราเนี่ยอาจจะสื่อสารกันทุกวันโดยที่แบบเราไม่ต้องใช้คำพูดเลย อยากรู้ว่าพี่อาร์มเนี่ยได้เห็นภาษากายบ่อยๆ หรือว่าเคยเห็นภาษากายที่ไหนบ้างค่ะ
อย่าง อย่างตอนที่เป็นครูเนี่ยก็จะเจอเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของคุณครูเองหรือของเด็กนักเรียนก็เหมือนกันครับ อย่างแบบครู ครูอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเขาสอนเขาอะไร เขาก็จะมีการทำท่าทำทางประกอบ อะไรประมาณนี้ครับหรือผมขอ
อืมค่ะ
ขอยกตัวอย่างงาน งานวิจัยของดอกเตอร์ซูซาน
ค่ะ
นะครับ เขาก็บอกว่าภาษากายของ
ค่ะ
ของ ของคุณครูเนี่ยครับ ที่ครูสอนคณิตศาสตร์ที่เขาจะใช้มือประกอบในการสอน เช่นอ่า
อืม
แกน เอ็กซ์ แกน วาย กราฟขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ หรือจุดพิกัดที่ห่างกัน
อืม
หรือรูปเรขาคณิตที่มีการหมุนแกน อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อย่างงี้ก็คือถือว่าเป็นภาษากายด้วย
ใช่เลยครับ แล้วก็ในงานวิจัยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเด็ก ๆ ที่ได้ ได้เรียนรู้แบบเนี้ยครับเขาอะจะมีกระบวนการสร้างภาพในหัว
ค่ะ อืม
แล้วผลการเรียนของเขาก็จะเก็ตมากขึ้น เข้าใจมากขึ้นเลย อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
เหมือนตอนที่แบบจี้เคยเรียนภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะเวลาท่องกลอนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบโอเคพอตรงนี้เสียงสูงเขาก็จะใช้มือแล้วก็ค่อยต่ำอย่างงี้ใช่เปล่าคะ
ครับ ใช่ อันนี้ก็ใช่ครับ
คือจี้อะรู้สึกว่าพอคุณครูสอนอย่างเงี้ยมันทำให้เวลาเราไปสอบท่องอย่างเงี้ยเราก็แบบทำมือไปด้วยโดยที่แบบเออเออบางทีเรานึกไม่ถึงเหมือนกันว่าว่าอ๋อจริงๆมันทำให้เราช่วยจำได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันก็จะเกิด เกิดภาพในหัวแล้วเด็กเขาก็จะ
อืม
จะเข้าใจมากขึ้นได้ดีขึ้น
อืม
แล้วก็เขาก็จะเอาไปต่อยอดได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง
แล้วอย่างเวลาคุณครูเดินเข้ามา อย่างที่จี้พูดไปก่อนหน้าเนี้ย แบบเวลาคุณครูเดินเข้ามา แล้วคุณครูแบบทำท่าทางแบบว่า อย่างเงี้ย โดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรเลย ทำไมเราถึงแบบว่า เฮ้ย รู้สึกว่าเราต้องหยุดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะอย่างนี้ อย่างเช่น ถ้าแบบ ถ้าแบบอย่างเงี้ยครับ ก็คือเหมือนกับแสดงอำนาจพละกำลังนะครับก็คือครูคนเนี้ยเขาจะคุมห้องเรียนได้ครับ
อืม
หรือว่าถ้าครูบางคนเนี่ย ถ้าเดินเข้ามาแล้วแบบกอดอกขึงขังหน้าตาบึ้งเลย
อืม
แบบนี้ครับ บรรยากาศห้องเรียนก็จะเห็นเลยว่า บรรยากาศในคลาสเนี้ยน่าจะเครียด
อืม
แน่นอนนะครับ
เครียดแน่นอน
อา เครียดแน่นอน
มันสอดคล้องกับงานวิจัยอันหนึ่งที่จี้เคยได้ยินมาว่า มีท่าทางหรือว่าท่าทางเหล่าเนี้ย อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเรียกว่าท่าทางของ power pose เนาะ ซึ่งเป็นการแสดงพลังอำนาจ อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเราไปใช้ในเวลาเราพรีเซนต์งาน อยากกระตุ้นให้ตัวเองอะมีความมั่นใจมากขึ้น ให้เราลองทำท่าเนี้ยค่ะ ประมาณ สอง นาที ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น อันเนี้ยเดี๋ยวจี้ต้องไปลองทำดูว่า เฮ้ย ไปทำอย่างงี้แล้วมันสามารถช่วยให้เรามั่นใจได้ขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า แล้วท่าเนี้ยซึ่งมันคุ้นมาก แบบทุกคนน่าจะเคยเห็นเคยเจอเนาะ อาจจะเป็นท่าที่แบบว่าเห็นในหนัง
ในหนัง อา ซูเปอร์แมนเปล่าครับ ซูเปอร์แมน
ใช่ <unintelligible> ซูเปอร์แมน
อย่างงี้เลย
หรือว่า Superwoman ที่เขาเอาไปใส่ ท่าเนี้ยมันก็จะทำให้เวลาคนมองเข้ามาอะค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้แบบมั่นใจแน่เลย อะไรอย่างงี้ อืม
นะครับ พูดถึงหนังเนี่ยครับ ใน ในภาพยนตร์ต่าง ๆ เองเนี่ยครับ
ค่ะ
มันก็จะมีภาษาท่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เยอะมากค่ะพี่อาร์ม
ในตัวละครแต่ละตัวเนี่ย เขาก็จะทำท่าต่าง ๆ เพื่อที่จะบอก บอกคนดู
ค่ะ
ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ อย่างเช่น ผมขอ ผมขอยกตัวอย่าง อย่างเช่น เรื่อง อ่า Glass Onion แล้วกัน เรื่องนี้สนุกมากนะครับ
อืม
ในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นการฆาตกรรม แล้วก็จะมีผู้ ผู้ต้องสงสัยอยู่ อยู่หลายคน
อืม
ใน ในแต่ละคนเนี่ยเขาจะทำท่าต่างกันไป
ค่ะ
บางคนเขาจะ เขาจะชอบ ชอบนั่งแล้วแบบครุ่นคิดตลอดเวลา
อืม อย่างงี้
อา มันนี้ เวลาคิดพูดอะไร หรืออย่างงี้ตลอดเวลา
อืม
แสดงว่าตัวเนี้ยนะครับเขา เขามีเรื่องกังวลใจอยู่
อืม ค่ะ
อา ทั้ง ๆ ที่เขา เขายังไม่ได้พูดออกมานะ แต่ท่าเขาบอก หรือว่าบางคนแบบยิ้มแบบไม่ค่อยเต็มใจ อา มันเป็นยังไง ก็คือยิ้มแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ยิ้มสุด ๆ ไม่ได้ยิ้มสุด
อืม
ๆ แล้วก็อาจจะหรี่ ๆ ตาเล็กน้อย ประมาณนี้
อันนี้ต้องมีอะไรแน่เลยใช่
อืม ใช่ครับเขา
อืม
เขาอาจจะมีอะไร อะไรบางอย่าง แต่ถ้าใน ในเรื่องเนี้ย เขาก็จะเป็นคนที่คิด คิดว่าตัวเองเนี่ยเหนือ เหนือกว่าคนอื่น บางตัวละครชอบ ชอบมองหาง ๆ ตา อย่างเงี้ย อันนี้ชัดเลย
เหยียด
อา เหยียดเลย ใช่ ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะมาแบบว่าใกล้ ๆ ตัวเราหน่อยนะครับ อย่างเช่น เรื่องสงครามส่งด่วน
อืม
อา นะครับ ถ้าเกิดว่าในบางฉากเนี่ย ถ้ามีคนไปคุยกับรุ่ยเจี๋ย ถ้าเกิดว่ารุ่ยเจี๋ยเขาเริ่ม เริ่มแบบทำหน้าอย่างงี้แล้ว เตรียมตัวแล้ว
โดนแน่
ด่าแน่ ๆ เลย ประมาณนี้เป็นต้นครับ
อืม จริงๆเราก็เห็นแบบเยอะมากเลยนะคะภาษากายแล้วก็ที่เห็นแบบชัดๆอีกอีกที่หนึ่งอะค่ะพี่อาร์มก็อยากยกผู้นำระดับโลกนะคะผู้นำระดับประเทศหรือว่านักธุรกิจเองเนี่ยเขาก็จะมีการแสดงท่าทางของภาษากายที่แบบค่อนข้างชัดมากๆนะคะเช่น Steve Jobs นะคะมี Bill Gates หรือว่าเวลาโอบามาที่พูด speech อันเนี้ยจะเห็นชัดมากว่าเขาก็จะมีการทำท่าทางที่เรียกว่าการแบบ hold the ball อันเนี้ยก็จะทำให้เขาอะมีความมั่นใจ
ครับ
เขามีการแบบ control อะไรบางอย่างอยู่เวลาเขาพูดเขาก็จะมีแบบเออท่าทางอย่างงี้หรือเวลาผู้นำในไทยแล้วกันเนาะตอนนั้นเนี่ยเอ่อไม่แน่ใจว่าทุกคนจำได้หรือเปล่าตอนนั้นเนี่ยเป็น viral อันหนึ่งที่คุณวิธาอะค่ะขึ้นมาพูดแล้วเขามีการทำท่าอย่างงี้เกิดขึ้นแล้วแบบใช่ผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาวิเคราะห์พูดมาเป็นแบบใจความเดียวกันว่าคือเขาทำท่าอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแสดงความมั่นใจแล้วก็ไม่ได้กังวลมาก อยากรู้ว่าถ้ามันใกล้ตัวมาอย่างเงี้ยใกล้ตัวเราแบบมากๆก็คือการที่เราอยู่กับนักเรียนใช่ไหมคะเราสามารถเอาภาษากายตรงเนี้ยไปช่วยหรือว่าไปส่งเสริมให้ห้องเรียนของเราเนี่ยมันดีขึ้นได้ยังไงได้บ้างคะ
ได้เยอะเลยครับ นี่ผมลอง
อืม
ผมก็ ผมก็จะพูด พูด พูดยกตัวอย่างจากประสบการณ์กว่า สามร้อย ปีของผมอะนะครับ ก็คืออย่าง เอ๊ย มันก็ ก็จะแยกออกเป็นครูกับนักเรียนนะ
ค่ะ
พูด ขอพูดถึงครูก่อนนะครับครูเองเนี่ยก็มีแบบภาษากายมากมายเลย
อืม
อย่างเช่น ตอนแรกที่ผม ผม ผมยกงานวิจัยไป ก็อาจใช้มือในการช่วยสอน
อืม
อะไรเงี้ย มันก็ขยายความเข้าใจนะครับ หรือว่าบรรยากาศใน ในห้องเรียนก็เหมือนกัน เหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้
ค่ะ
ถ้าเกิดเข้ามาขึงขังเลย อะไรอย่างเงี้ย เด็ก ๆ ก็จะไม่ ไม่ค่อยกล้าเรียน ไม่ค่อยกล้าถาม
อืม
แต่ถ้าเปิดเผยสบาย มียิ้ม อะไรอย่างเงี้ยครับ เด็ก ๆ เขาก็จะ จะกล้าถาม กล้าเรียนกับคุณครูนั่น
ค่ะ จี้อะรู้สึกว่าการที่แบบ เอ่อทุกท่าที่คุณครูทำอะถ้าเกิดว่ามันเป็นท่าปิดอะท่าปิดไม่ว่าจะเป็นกอดอกหรือว่าจะเป็นแบบปิดไม่ให้เข้ามาอย่างเงี้ยปิดแบบอย่างเงี้ย
อา ปิดหน้าได้ไหมครับ?
ปิดหน้าได้นักเรียนก็จะไม่อยากคุยกับเรา
อา <chuckles>
ก็คือจะเป็นท่าปิดอะนักเรียนก็จะแบบเฮ้ยคนนี้แบบว่าไม่พร้อมจะรับเราเราก็เลยไม่อยากจะเปิดใจคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วถ้าเกิดคุณครูทำท่าปิดอย่างเงี้ยถ้าคุณครูแต่จริงๆคุณครูไม่ได้คิดเราจะมีท่าที่เรารู้สึกว่าเปิดรับคนหรือเปิดรับนักเรียนให้เขารู้สึกกล้ามาคุยกับเราบ้างไหมคะ
ผมว่าปรับอันแรกก็คือหน้าก่อนเลย ยิ้ม ยิ้มก่อน ถึงแม้ว่าเรา เรา เรา เราจะกอดอกนะ แต่หน้าเรายิ้ม
อืม อืม
ยิ้ม มัน มันก็โอเคขึ้น
ก็ช่วยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ มัน นั้น ดังนั้นผมว่าหน้าเนี่ย ส หน้าเนี่ยสำคัญมากเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็แววตาอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ
อืม
รวมถึงเวลาสมมุติว่าถ้าเด็ก เด็กเขาเกิดตอบ ตอบคำถามนี่ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณครูเห็นแล้ว แล้วก็ฟังแล้วเนี่ย คุณครูควรจะพยักหน้ายิ้ม ยิ้มตอบหน่อยหนึ่ง ไม่ใช่ว่าทำเป็นนิ่ง ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลองมามองของเด็กบ้างนะครับเด็ก
อืม
เด็กนี่ก็สำคัญนะครับ ภาษา ภาษากายของเด็กเนี่ยครับ มันก็จะมี หลากหลายเลย
ค่ะ
บางคน อ่า อาจจะนั่งแบบสั่น ๆ สั่น ๆ ขานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณครูเห็นเนี่ย คุณครูอาจจะต้องอนุมานได้ว่า เด็ก เด็กคนนั้นอาจจะไม่มีสมาธิหรือเปล่า
อืม
หรือว่าอาจจะไปถึงแบบ เอ่อ สมาธิสั้นเลยหรือเปล่านะครับ
อืม
เพื่อที่คุณครูก็สามารถจะไปดูแลได้อย่าง ได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ถูกจุดนะครับแต่ถ้าเกิด
อืม
ถ้าเกิดเด็ก ๆ เรียนอยู่แล้วเกิดสั่น ๆ มาก ๆ อย่างเงี้ย
<chuckles>
เรียกรถพยาบาล
ไปโรงพยาบาลเลยนะ
เรียกรถพยาบาลนะครับ อาจจะ
มันสั่นเกิน
มีลมชักได้
ค่ะ
นะครับหรือว่าเด็ก
อืม
ๆ บางคนก็อาจจะแบบนั่งแล้วแบบ เครียดเออ
ครุ่นคิดอะไร
เครียด ๆ ประมาณนี้ หรือว่า หรือว่าเวลา เวลาครูสอนอยู่ชอบหลบตา
อืม
หลบตา อะไร อะไรประมาณเนี้ย ก็อาจ ก็อาจจะบอกได้ว่าเด็กคนนั้นเขาอะไม่ค่อยมั่นใจ
ค่ะ
อา นะครับ คุณครูก็อาจจะไม่ ไม่ควรจะไปเรียกจี้ถามเขานะครับ
อืม
ซึ่ง แต่ว่าผมว่าคุณครู คุณครูส่วนมากก็แล้วกัน พอเห็นเด็กหลบ ๆ ตาปุ๊บ จะถามเลย
เอาแล้ว อืม
ถามคนนั้นก่อนนะครับ แต่ว่า แต่ว่าผมว่าในทางที่ถูกต้องเนี่ย คุณครูอาจจะสังเกตว่าคนเนี้ยจะชอบ ชอบหลบตา ก้มหน้าก้มตา แล้วหลังจากคลาสคุณครูค่อยเรียกเขามาถาม
อืม
มาคุยดีกว่า อะไรประมาณเนี้ย
ดีกว่าคุยตอนนั้นเลย อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม เพราะว่า เพราะว่าถ้ายิ่ง ถ้ายิ่งเขาไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นใจด้วยแล้ว แล้ว แล้วเราเรียก เรียกเจาะเข้าไปเนี่ย เขาอาจจะอายเพื่อน ๆ มากไปกว่าเดิม
อืมแปลว่าการที่เราจะสังเกตภาษากายของเด็กได้อะ
ประมาณ
อันดับแรกเลยที่เราควรทำอะ จี้คิดว่าคุณครูจะต้องสังเกตเด็ก ๆเหล่านั้นมาก่อนเป็นอันดับแรกเนาะ
ครับ
เพราะว่าการที่บางทีเราไม่รู้ว่าพื้นฐานเขาเป็นยังไง แล้วเรามาตัดสินเขาแบบแค่ที่เขากอดอก อย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้ อันดับแรกเลยจี้คิดว่าคุณครูอาจจะต้องสังเกตนักเรียนเยอะ ๆ แล้วถ้าเกิดมีอะไรที่มันผิดปกติ ก็อาจจะค่อย ๆ ดูกันไปทีละขั้น อะไรประมาณนี้
ใช่ครับ อย่างเช่น ผมขอยก ยกตัวอย่างเคส เคสของตัวเองเนาะตอนที่สอนก็มีเด็ก
ค่ะ
มีเด็กอยู่คนหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาก็สนุกสนานร่าเริงเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าอยู่ ๆ มาวันหนึ่งอะ เขาจะค่อน ค่อน ค่อนข้างเหมือนแบบ เหมือนแบบเครียด ๆ ก้มหน้าก้มตา อะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
ก้มหน้าก้มตา คุณครูก็เริ่ม เริ่ม เริ่มสังเกตแล้วว่าเขา ว่าเขายังไงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ลอง ลองไปคุยกับเขา
อืม
แล้วก็ถามนู่นถามนี่ ถามอ้อม ๆ อะนะ นะครับ ก็ ก็ทำให้รู้ว่า คือเขาเนี่ยน้อยใจคุณแม่ อะไรประมาณนี้
อืม
นึกว่าคุณแม่รักน้องมากกว่า อะไรประมาณเนี้ยครับ เนี่ยครับมันก็ มันก็ มันก็สามารถช่วยได้ ถ้า ถ้าเกิดว่าคุณครูไม่ได้สังเกตเลยเนี่ย เด็ก เด็กคนนั้นอาจจะไม่รู้ว่าจะคุยกับใครนะครับ เขาก็อาจ อาจจะไป ไปในทางที่ไม่ดีเลยก็ได้ดังนั้นดังนั้นต้องช่วยกันสังเกต
อืม ค่ะ
เด็ก ๆ ของเราครับ
พูดถึงภาษากายที่เรา คุณครูควรหลีกเลี่ยงแล้วกันเนาะ คือการที่แบบคุณครูชี้เด็ก ๆ แบบนิ้วชี้อะ มันเป็นภาษากาย หรือว่าเป็นมารยาทที่ทางสังคมที่เป็นสากลเลยเนาะว่า เออ มันไม่ทำดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีใครแบบชอบใจที่จะเห็นนิ้วชี้เนาะอืม
ชี้หน้าเด็ก อะไรอย่าง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้เราก็หลีกเลี่ยงดีกว่า เพราะว่าเด็ก ๆ อาจจะไม่ชอบก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เราทำท่าทางที่แบบรู้สึกว่า เออ โอเพนไว้เยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ
มีมืออะไรก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่เป็นภาษากายที่ปิดอย่างที่จี้พูดไปตอนแรก
รวมถึงอันนี้ อันนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณครูมีแบบอารมณ์ยังไงอยู่
ค่ะ
นะครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้พูดออกมา เด็ก ๆเขาก็รู้นะครับ
อืม ก็รู้ ใช่
เออ บางทีคุณครูเข้ามาในคลาสหน้าตา เข้มขรึงเลย แล้วเรียกชื่อเด็กแคบ เข้ม ๆ ห้วน ๆ อะไรอย่างเงี้ย เด็กเขาก็รู้เลยคุณครูเครียดอยู่ตอนนี้โกรธอะไรอยู่แน่
อืม ดูเจออะไรมาแน่เลย
ๆเลย อา ใช่ครับ ถ้า มัน มันก็ทำให้บรรยากาศห้องเนี่ยมันก็ไม่ดีไปได้
ค่ะ
ครับ
หรือบางครั้งคุณครูเดินเข้ามาแล้วแบบตัวเล็กมากเลยวันนี้แบบ โอ๊ย แบบ
เหนื่อย
เขาก็จะรู้ว่า เฮ้ย คุณครูเหนื่อยแน่เลย
อาใช่เลย เดินห่อเหี่ยวมาเลย
ใช่
โดนมา แปด คาบรวด
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นแบบสิ่งที่เราก็ควรหลีกเลี่ยงเนาะ เรา
ครับ
เด็ก ๆ เขาไม่รู้ว่าเราไปเจออะไรมาบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสำหรับจี้เอง
ใช่
จี้ก็ไม่อยากให้เด็กเขาเครียดไปกับเราด้วย เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องแบบ ฮึบ อีก หนึ่ง ครั้ง แล้วก็สอนต่อไป อย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งห่อเหี่ยว
ใช่แล้วคุณ
อะไรเงี้ย
ใช่แล้ว คุณครูเนี่ยก็เหมือนกับ เหมือนนักแสดง ถึงแม้ว่าในใจอาจจะเครียดอยู่
อืม
โกรธอยู่
ค่ะ
หรืออะไรก็ตาม แต่ พ พอเข้า พอเข้าห้องเรียนมาสอนเด็ก ๆ แล้วอะ จะต้องสวมบท
อืม
สนุกสนาน อะไรอย่างงี้เลยนะครับเพื่อ
ใช่
ก็เพื่อเด็ก ๆ ของเรานั่นเอง
วันนี้ก็แบบได้เทคนิคเยอะมาก ๆ เลยนะคะพี่อาร์ม วันนี้ก็ขอบคุณพี่อาร์มมาก ๆ นะคะที่มาแชร์เทคนิคกับเรานะคะ ซึ่งเทคนิคที่เราได้กันในวันนี้อะค่ะพี่อาร์ม แน่นอนว่ามันไม่ใช่ one size fit all เนาะ มันไม่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกคน อย่างจี้ อย่างที่เราคุยกันว่า โอเค หนึ่ง เลยเราต้องสังเกตก่อนว่าพื้นฐานของเขาเป็นยังไง แล้วค่อยปรับใช้กันอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคที่เราเอามาพูดคุยกันวันนี้ค่ะ ก็มั่นใจมาก ๆ ว่าคุณครูเนี่ยสามารถได้แนวทางนะคะกลับไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียน ให้ห้องเรียนเนี่ยมันเป็น positive ขึ้น ให้ห้องเรียนมีความสุขมากยิ่งขึ้น
ครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่อาร์มมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณครูด้วยค่ะ
ยินดีครับ
อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ คุณครูก็สามารถกดติดตามนะคะไว้ได้เลย เพื่อที่จะไม่ให้พลาดนะคะ เรื่องราวดีๆที่จะมาแชร์กันนะคะ หรือคุณครูมีประเด็นไหนที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับห้องพักครูพื้นที่พักใจของครูไทยด้วยกันค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education